แล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อู้ อู้แตกหมดแล้วครับไม่เหลือ อู้ อู้อู้มุสมอนู่นมุสมออัดนู่น อู้ โอ้โหเต็มเต็มครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาแบบใหม่ครับมิติใหม่ของการหามดแดงครับ ดูครับนั่น อยู่ข้างบนครับรังเบอเริ่มเลยครับ ตัดเลยครับ ตัดไม้โดยใช้เครื่องตัดหญ้าครับ พรานแป้นพรานเป้ครับ คือไม่ใช่อะไรนะครับเจ้าของให้ตัดครับ พอดีเจ้าของบอกให้ตัด มือเกี่ยวครับมือเกี่ยว ล้มไปแล้วหนึ่งต้นครับนอนครับ เป้าหมายของเรา รังใหญ่อยู่ด้านบนครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ล้มแล้วล้มแล้ว เดี๋ยวไปหาอุปกรณ์ เฮ้ย ดูครับโอ้
เละหมดเลยบ่
โหพี่ถือถ่ายหน่อย
โอ้น่าจะถ่าย
จะจะกันกันจีเจีย
เละเอง
ไม่เละหรอก นู่นรังนู่นแต่ที่เอาไม่ได้นะนี่รังนี้ นี่โอ้ไข่ครับไข่เอามาใกล้ๆเลย
อุ้ย ใครอ่ะ
แต่แตกครับ
ใครอ่ะ
แตกครับ แต่ว่า
โอ้ คุณยั่วเกรียงมั้ง
โอ้ครับไข่
เส้นที่เกรียงหมดอ่ะ
ไข่ล้วนๆครับ
โอ้นูดูโรมโอ้อัดเท่าจริงว่ะ
โอ้ หกหมดครับโอ้
น่าจะเอากระมังใหญ่ๆมา
ไม่มันก็ อันนี้เลย
โอ้โหนู่นน่ะเต็มๆเลยนะข้างล่างนั่นน่ะ
แต่ว่าเต็มๆครับกัดเยอะครับ
ได้เลย
ไม่เป็นไรร้อย
เราถ้าเป็นเอาเอากะละมังมาแล้ว โอ้โหตรมละเอ้ย กันไปเยอะตัว
โอ้ ค่อยเก็บเอาครับ ขายเยอะครับ แต่ว่ากัดก็เยอะครับโอ้
โยแป้งมันแล้วเล็บจืนจะได้ก็ไปกันนี่เอ้ย
โอ้โหครับนี่ครับ
โยแป้งมันเล็บจืน
โอ้ กัดไข่ รถรถสมองลูกเป็น ถ่ายโอ้โหครับนี่ถ่ายเต้ถ่ายนี่ นี่เต้
อ๋อเออ ขึ้นไวจังวะ
ตาย
หนึ่งตัวแล้วเนี่ย
นี่ครับ ไข่ร่วงครับ เดี๋ยวค่อยเก็บ โอ้ เต็มครับ
ออกมาดิ ยกออก
เดี๋ยวค่อยเก็บ เดี๋ยวค่อยเก็บ ต้องเอาแป้งมาเทก่อน พี่น้องเอ้ย ยอด เดี๋ยวค่อยโกบเอา
โอ้
เดี๋ยวเอาแป้งมันมาเทแล้วโกยเอา
อืมเหรอ
ไม่ให้มันมันกัดไข่มันนี่
อืม
เจริญวะหมุน
รู้รู้ทำเมียกันละมั้งหมดยมนี่เลย เดี๋ยวตัด ตัดไว้นี่ เดี๋ยวเราเทก่อน
แป้งมันไม่อ้อยเด็ดทำพวงเบี้ย แล้วทำพวงเป็นมันหมด โอ้ กัดหลายครับกัด กัดจริงๆ ไปทาแป้งมันมาครับ นี่ครับ หลังนี้ครับ โอ้ไข่หลายครับ
เราอยู่คนมาแล้ว
โอ้ยพอ อันนั้นอันเมื่อกี้ มันจุไม่ได้ได้แบบนี้
ลึกเฮ้ยเออลึกเพราะยังนี่เฮ้ย
อันนั้นมันจุไม่ได้แบบนี้
กัดเฮ้ย
อันนี้เดี๋ยวจะเฮ้ยหมด แต่เวียก็มันหมด
แต่น่ะมัดมันนุ่มนุ่มละ
ต่อไปก็โกยครับโกย
นี่
โกยสันโกยสัน เออเตียนใจมันให้เดี๋ยวนุ่มัน
อืมกัดเฮ้ย
อะไร นี่เอาชัดตรงมานี่
นี่ตู้วะนี่นี่ตู้หมดเกาะ เกาะใจเกาะใจ
ไหนไหน ตัวเดิมนู่นแฟนสิเลย ตัวเดิมนู่นเด้อ เดิมนี่เมียนปัวสิ
เด้มูตีนี่นี่นี่ครับ
แป้งครับทาแป้งมันครับ
เก่งเลย
ตัวลือห้ำห้ำห้ำตัวเลย อุ้ยไข่โอ้นี่ กลางเล็กก็มีว่ะเนาะ ร่วงเลยว่ะ โอ้เสียดายว่ะ โอ้พรางตุ้ยเนี่ยแฟน
ฮะ
น่ารางตุ้ยเนี่ย
นี่คือยอมมือชัว
ดึงไปเลย โอ้
นี่เนี่ย นี่ก็จะบอกว่า
โกยก่อนครับโกยครับ ไข่ล้วนๆครับ โกยครับ
นี่พออัดเล็บเยอะสาวเล็บจึงมันเลยเด้
ยิงเรียบเลยเฮ้ยเนี่ยดูตะเลิกเลย
น่าเรียบไม่เรียบจึง
เรียบเรียบมาเฮ้ย
มันลือไม่ใจ ลือไม่บอกตุกน้องกัดเถอะ ป้าตัวสักหลังนี่ก็เถอะตุกน้อง อู้หู
หัว
มือเตโมเตฝักบก
ไหน
มือมือโม
มันมี
เจ๊แจ้งเออวู้นั่นเอง
โอ้ไม่เจอหรอวะ
น้องเออก็ก็ก็น้อง
เฮ้ยเป็น
อ้าวมันเตามันเตานั่นแต่จ้ะ
โอ้
อ่ะก็
รือเยอะตัว
เออเดี๋ยวค่อยเก็บเอา เอา
ตายเถอะคุณผู้ชม
ตายเถอะโรบิน
นี่จะมองไหมก็ได้มันนี่ทำมานี่เริ่มไหม
น่ะ
เราเก็บบานมัน
เนี่ยแบบเอามาทำทีนี่มัน พวกเมนฮะจะได้หรือเปล่า เสียดายครับเสียดาย
อันนี้มันมากบ่วะ ลูกมงคลเนี่ย โอ้
พี่เจ๊แต่ใจเย็น ตัดเดิมนาหนู เออหมด แล้วมันก็ไม่ได้ขยายพันธุ์พอดี นี่ครับ ผมก็ ปล่อยให้แม่มันออกก่อนครับ ให้มันไปขยายพันธุ์ต่อเราเอาแค่ไข่ครับ โอ้ครับรังนี้ครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชม เออท่านผู้ชมครับ
ไปจำ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
นอนนอน จับเลยจับเลยได้ปีกเลย
เพ่ส่องใกล้ๆหน่อย ใกล้เลย นี่ครับ
รอมเลย
เบิงครับเบิง โอ้ เบิงครับ โอ้นี่
เดี๋ยวขอดูมูล
เดี๋ยวครับ นี่รัง รังเล็กๆแต่มีแน่นอนครับ รังเล็กๆแต่รับรองว่านี่ครับ อืม ลมอีกหนึ่งต้นแล้วครับ แต่อันนี้ ไม่มีรัง ต้นนี้รังใหญ่ครับ ที่ตัดนี่ไม่ใช่อะไรครับ คือเขาเจ้าของเขาจะถมที่ครับ ไม่ได้ว่าทำร้ายป่าครับขออนุญาตเรียบร้อยครับ คือพื้นที่ส่วนบุคคลของเขาคือเขาจะถมที่ดิน ผลพลอยได้ก็คือไข่มดแดงครับ อยู่หลังบ้านผมเองครับนนครับบ้านผมอยู่ทางโน้นครับ นี่ก็หลังบ้านครับ บ้านเราไม่ต้องหากินไกลครับ ไปแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อู้ อู้แตกหมดแล้วครับไม่เหลือ อู้
ราตรีโยจะจับ
แตกครับแตก โอ้ เดี๋ยวเอากระมังดีกว่าวะ
งับร้อง
การตัดไม้ที่ทรมานครับ
มือเนี่ยมือสมองนี่เวียเวียลีนมั้งมิด ห่วงลีนน่ะ
เฮ้ยเหรอ
ใช่ไหมว่า
พวงเลียน
เออ
ไข่เลียนเหรอ
นี่ มือลีนใจมั้ง เฮ้ย นี่ลีนของกรมเลย
นะครับ
มือกรมพ้องกรมมุ้ย
รังใหญ่ครับ ทางนู้น ทางนู้น
นี่นี่กรมไปไหนกรม
ถ่ายกี่สั้นถ่ายกี่สั้น อู้ เป็นที
โอ้ยนี่สั้นเลยนะ
ถ่ายสั้น นี่ครับ
เนี่ยมาตุตุจ้ะ
โอ้รังเล็กๆนี่แหละครับตัวไข่เลยครับ นู่นครับดูครับดูครับนู่นนู่น นู่นนี่ นู่นครับครับ
อืมกรมมือไปดิ
โอ้โหครับโอ้โห
หลักที่ต้องฟังเกิด อือปุ๊บ บอหมดแล้ว
อืม
จูน ไม่กรอไหมเออเกี่ยวกรอ
อืม
โอ้ย เล็ก ใจใหญ่
อันนี้เธออย่างนะ
นะ ตลับมาเนี่ย
เบะหมดเฮ้ย ลึกมาดิ
กรอมเมียนะไม่ได้ลงมือกรอมเมียนะ ฮะ เนี่ยเนี่ยสมองนี่นะ นี่ต้นเขาไอ้เนี่ย นี่มันกูดูท่า
โอ้โหมุสโมนู่มุสโมอัดนู่ โอ้โหเต็มเต็มครับ
เต็มเลยบ่ ไปไปไอ้เท่สลับนั่น
ฮะ
เท่เมนูสลับหมกสลับหมกทาง
อืม
นะนี่ไม่
อันนี้เลื่อน
ไหม
อาจารย์
จับมันบัง
หมดครับเต็มเต็มครับ หมดกระกัด
นี่เนาะ คลองจะพังคลองจะพัง
อืม อืออ่าฮะอู้
สลับมงเอาปืนไม่ปืนไม่กรอง แล้วสลับนั่น
โอ้
สลับตรงเย็นเนาะนะ
โอ้
ข้อมูล เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะโอ้โห นี่ เดี๋ยวกรอมากรอ
กรอมกรอม แม่มันออก ให้มันไต่ออกครับ ไข่เยอะครับ ไข่ล้วนๆครับ ไข่สวยๆครับนี่